แล้วคอนเสิร์ตเราไงอะโปรโมทอะไรคอนเสิร์ตสี่โพธิ์ดำอะไร
อ๋อสี่โพธิ์ดำสามดอกจิกใช่ไหม
โอ้โห
มึงมึงมึงเป็นอะไรมึงเป็นดักจิกหรือมึงเป็นอะไร
ก็ไม่มีอะไร เป็นดอกทอง
อุ้ย
ใช่
แรงยังเลย
เป็น
เขาขายบัตรยังอะ
<laughs> เขาเปิดขายบัตรสามกุมภาอันเนี้ย
เอ้ยโอ้โห
อันเนี้ยเทปเราไม่รู้ออนวันไหนแล้วนะมีนาเหรอ
ก็ยังทันอยู่มึงคอนเสิร์ตเล่นเมื่อไหร่
หนึ่งสองเมษา
เมษาอยู่แล้วทัน
อ๋อโอเคนึกว่าเล่นจบไปแล้วจะได้พูดให้แบบสนุกสนานไงว่าโอ้ยจบไปแล้วดีมากเลยเนี่ย
แล้วตอนนี้รู้ยังว่าต้องโชว์อะไรบ้าง
พูดตรงๆเลยนะ
เออ
ว่างเปล่า
<laughs>
สามสิบเล่นพรุ่งนี้
พรุ่งนี้เล่นแล้วซ้อมเยอะไหมนี่ซ้อมเราซ้อมเยอะยัง
พรุ่งนี้
เออซ้อมซ้อม
ซ้อมเยอะยังซ้อมเยอะยัง
มีตีลังกานะ
ล่ะ
ในในในนั้นมีตีลังกา
อ่ะสิ่งที่มึงพูดเอาไว้นี่เดี๋ยวเดี๋ยวออนแล้วเดี๋ยวมึงไม่ทำนะ
ตีลังกานะแล้วก็มี
อ่า
สลิงป่ะมีสลิง
มี มีโชว์
มีโชว์เป่าลูกดอกปะ
เป่าลูกดอกเพราะเพราะอย่างนี้
ใบมิโกน
โอ้โหสาวออกมาอย่างนี้เลยนี่แบบนี้เลย
เทียบน่าดูนะ
หมายถึง
ใบมิโกน คุณไปดูมึงทำไมอ่ะ
อ่าจะพูดถึงเรื่องวันนี้คนที่จะมามีดีกรีแบบมีมง
นางงามเหรอ
เออนางงาม
นี่คนที่เอามาปะทะกับพวกเราเนี่ยต้องต้องเบอร์นี้ละเพราะว่าเดี๋ยวต่อไปเราจะต้องติดต่อพวกเมแกนพวกอะไรอย่างเงี้ยแบบแบบไปทางนั้นเลยไปทางบริทนีย์สเปียร์
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาบริสเปียมาคุยด้วยเหรอต่อนนี้ใครใหญ่สุดถ้านึกให้นึกเบอร์ใหญ่เลย
ใช ใครใหญ่สุดเหรอเป็นทางคองโกเป็นทางเป็นทางนู้นน่าจะใหญ่สุด
อ่า
เฮ้ย
เออ
แต่ว่า
เฮ้ย
โอ้โหเปิดมาด้วยหอย
แต่เช้าเลย
สิบเอ็ดโมงกว่าๆเที่ยงแดก
หอยเลย
หอยเลยเหรอ oyster เลยเหรอ
สวยมากเลยอะ
แต่หอยไม่มีขนนะมึง
สวยมากเลยกลัวกลัวพี่โอ๊ตกิน
อุ๊ย นี่หอยกังนำเหรอ เขาใช้เครื่อง Long Pulse เอ็น ดี เอ็กซ์ ไงเพื่อน ปะโถ
ไอ้บ้านไอ้บ้านบอกหอยเนี้ยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่หอยนี้หมายถึงว่านางงามที่เขาจะมาเนี่ยเขาเขาต้องเตรียมตัวเวลามันมีชุดเดินแบบพวกชุดบิกินี่
หอย เออ ชุดไว้ชุดว่ายน้ำ
ชุดว่ายน้ำชุดอะไรที่มันจะต้องเว้าเยอะๆอ่ะ
เออเออ
ถ้ามันไม่เก็บทรงอ่ะเดี๋ยวมันจะแบบเดินแล้วมันจะแบบวู้เหมือนเหมือนมีคนโบกมือให้ตลอดอ่ะวู้วู้อย่างเงี้ยมันไม่ได้
แล้วแล้วแอร์แล้วแอร์ในฮอลมันเย็นอะเนาะแอร์มันเป่ามันก็
แอร์มันเป่า แล้วมันดึงตานะมันแบบ
อืม แต่ปัญหาเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้น
ทำไมอ่ะ
ถ้านี่ไงไปกังนัมคลินิกไง
ไอ้เหี้ย เอ้ย
Long Pulse เอ็น ดี แยก จะไม่เกิดขึ้นเลยคือปกติแล้วถ้าเกิดไปเลเซอร์แบบธรรมดาใช่ไหมไอ้เครื่อง
สุดๆอ่า
ไอ พี แอล อย่างเงี้ยมันก็อาจจะก่อให้เกิดแบบนั้นได้เพราะนางงามเขาเก็บตัวนาน
อ่า เครื่อง Long Pulse เอ็น ดี เอ็กซ์ นี่คือมันแตกต่างจากเครื่อง ไอ พี แอล ทั่วไป
คือ ไอ พี แอล อ่ะมันเป็นเครื่องแบบปกติซื้อมาทำที่บ้านได้
มันติดติดได้เหมือนกันแต่เป็นขนคุด
ใช่แต่ มันไม่ถึงลากขนเคยเห็นเป็นหนังไก่ไหม
อ่า
มี มีเป็นหนังไก่ เพราะฉะนั้นใช้เลยเนี่ย Long Pulse เอ็น ดี แยก นะจากกังนัมคลินิกเนี่ยคือ
จากกำนันอีกแล้วเนี่ยเหมือนป๊อปปองกูลเลยจากจากกำนันคลินิกอีกแล้ว
จากกังนัมคลินิกจากกัง
จะกำนะ
กังนัมคลินิก
แล้วเหมือนเดิมครับวันนี้มีโปรโมชั่นดีๆนะครับผมสำหรับลูกค้าใหม่เพียง
จ้ะ
add ไลน์นะครับ แอด กังนำคลินิกนะครับจะได้รับเลเซอร์ขนรักแร้ฟรีหนึ่งครั้งนะครับมูลค่าหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทให้ไปสวยเนียนกริบแบบรักแร้ขาวกันเลยนะครับ
อืมบอกเลยว่าถ้าเครื่องไม่ดีจริงเนี่ยนะเขาไม่กล้าแจกให้ทดลองฟรีครั้งแรกนะคะ
สุดยอด ใช่
Caution, approximately five seconds remaining till impact. Five, four, three, two, one.
เราตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน มิสเตอร์ French
ครับผม
ก็คือเป็นร้านอาหารสไตล์ฝรั่งเศสอาหารเนี่ยสไตล์ฝรั่งเศสหมดเลยเดี๋ยวจอยๆอาหารแล้วก็คุยกันไป
เออ เชฟชื่อชองเปียกระแดงปลาแปงนะ มาจากฝรั่งเศสแล้วก็ไวน์อร่อยมากเลยไวน์ยี่ห้อมองนากูหาพองเลย
อร่อยมาก
อร่อยเนาะ
แล้วเขาแล้วเขาทักทายเลยนะเวลาเราเข้าร้านมาบองสลันเนียง
ว่า อ๋อบองสลังเนียงเนียงแสลงบองอย่าพะวงพ่องไอ้เหี้ย อันนั้นภาษากัมพูชาแต่กะทิแนะนำตัวหน่อย
อ่าสวัสดีค่ะกะทินะคะกะทิยาขันทองค่ะก็เป็น
ค่ะ ครับ
Miss Fabulous Thailand Central Miss ขี้เมา สองพันยี่สิบสอง
มิสกี้เมา
ใช่ เป็นคนขี้เมาก็เลยได้มง
มันหนักขนาดไหนมันถึงมันถึงได้ถึงขั้นแบบ
เอาจริงๆปะ
ได้ชื่อนี้
ถ้าหนูไม่ให้เพื่อนปลุกวันนี้หนูก็ไม่มาถ่าย เพราะเมื่อคืนหนูนั่งรถเข็นวีลแชร์ไปเลย
จริง
ใช่เมื่อคืน จึงแบบ
อีกะทิมึงมึงตอนที่มึงเดินชุดว่ายน้ำมึงเดินยังไงมึงทำให้เขาดูไปทางนู้น
อยากจะบอกว่านางงามสมัยเนี้ยเขาไม่ได้เดินแค่อย่างนี้นะคะ
เออเออ
เออเขาเดินยังไงวะ
เออ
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 เขาไม่ได้เดินแค่นี้
แล้วเขาทำยังไงเขาทำยังไง
เออ
เขาเดินแบบ
เออ
ตบนมไปเลยอ่าให้รู้ว่าเราจะทำนมมา
อ๋อ เออ เออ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 
อ่ะเออ
ตีลังกาด้วย
ไปตีลังกายังไงไป
เออ สองสามไป
เออไปไปเออไป
เออ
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 เห็นไหมล่ะ
เออจึ้งมันจึ้งจริง
ไม่ถ้าเดินเฉยๆมันไม่ ไม่จำคนไม่จำหนูปะ
และหนูเดี๋ยวก่อนหนูอายุเท่าไหร่ตอนนี้
ปีนี้ยี่สิบแปดค่ะ
แต่ชีวิตอีกะทิคือ
ยังไง
โหดมากเหรอ
ยี่สิบแปดปีแต่โหดสุดๆเหมือนคนใช้ชีวิตมาหกสิบปี
จริงเหรอ
ใช่
คำว่าโหดนี่คืออะไรแบบแบบถึงโหดในการใช้อันนี้
เออ
อันนั้นด้วย
อันนี้ด้วย
แล้วก็ใช้ชีวิตด้วยเพราะโตมาในสลัมที่ติดยาหมดเลย
ใช่
แต่หนูรอดมาได้
หรอ
ใช่หนู
แต่หนูเคยลองไหม
ไม่เคยค่ะไม่เคยถามว่าได้กลิ่นไหมคือได้กลิ่น
แต่มันเป็นข้อดีนะนี่นี่เลยอยากถามว่าแล้วทำไมหนูปฏิเสธได้อะ
เออ
มันไม่เชิงว่าปฏิเสธแบบกับเขาว่าไม่ไม่เล่นนะแต่คือที่บ้านเขาก็บอกเองว่าอันเนี้ยไม่ดีก
อืมอืม
อ่า
็ไม่ต้องเอาไม่เอาตอนเยี่ยงอย่างแต่ฉันจะทำตลอดอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะ
โอ้ย
เล่าก่อนว่าตอนเด็กอะแม่หนูเป็นคนติดยามากแล้วคือแบบป้าเล่าให้ฟังว่าถ้าแม่ไม่ฉีดยาหนูจะไม่กินนมแม่เท่ากับว่าหนูติดยาปะ
อืม เพราะว่ามันมันมาทางเลือดถูกป่ะ
ใช่แล้วก็คือนมมันก็คั้นมาถูกไหม
เออ
อ่ะเมื่อกี้เรารู้แล้วว่าโตเติบโตมายังไงทีนี้อยากรู้แล้วว่าช่วงที่เราโตมาเนี่ยมันไปเจอผู้ชายไหมมีผู้ชายมาจีบบ้างไหมเป็นแบบ
ในที่ที่เราอยู่ใช่ไหม
กินอยู่กันยังไง
อืม
จีบกันยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ส่งยาให้ผู้ชายดมมีไหม
ไม่มีนะแต่ส่งย้ายพ่อเพื่อนผู้ชายอะไรแบบพ่อผู้ชายอะไรนะ
อืม โอ้ย
มีเราไม่รู้เออคือหนูอ่ะเคยมีเพื่อน
จริงเหรอ อ่า
เพื่อนเนี่ยแบบดูตั้งแต่เด็กอ่ะพูดอะไรอ่ะ
อ่าอ่า
เฮ้ยขอขอดูหน่อยอะไรเงี้ยนะถ้าเขาให้เราดูเราก็จะดูของเขาน่ารักอะไรเงี้ย
อ่า เอาจับด้วยเหรอจับด้วยเหรอจับ
น่ารัก จับด้วยน่ารักขอดมหน่อยอะไรเงี้ยมี
อ่ะตอนนี้แลกกันได้ไหม
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเขิน
ตอนเด็กไงแล้วแบบเราไม่รู้ว่าเรา
อันนั้นอ่ะ น่ารัก
ไม่เราไปจะจับเขาของเขาทำไมเรา
น่ารัก
แล้วไง
แล้วไงอ่ะ
แล้วก็ไปส่งย้ายพ่อเขาก็เราก็ไม่รู้ตัวว่าอันนั้นคือพ่อเขา
แล้วแล้วคบจริงๆอ่ะคบจริงๆอ่ะตั้งแต่เด็กอ่ะ
เป็นแฟนเออ
เป็นแฟนก็มีประมาณแบบห้าคนค่ะถ้าสองคนเรียกแฟนแบบ
เป็นแฟนคนแรก
อืมอืม
ห้าคนแต่ถ้าเราเรียกเขาว่าแฟนฝ่ายเดียวเยอะอยู่
ห้าคน
เยอะอยู่ก็น่าจะฉ่ำอยู่น่าจะเกินร้อย
คนแรกอ่ะคนแรกคนแรก
คนแรกเจอกันในบีบีค่ะเราก็จะเป็นฝ่ายลุกเราก็ลุกบ้างรับบ้าง
แล้วแล้วแล้วเอาเป็นฝ่ายลุกบ้างรับบ้างชอบแบบไหนมากกว่ากัน
ใช่ ชอบรับหนูตัวตัวตัวหนูนะเพราะรู้สึกว่ามันไม่ต้องขยับอะไรเยอะ
ไอ้เหี้ย
มันเหนื่อย
ขี้เกียจเหรอ
มันเหนื่อยนะเออมันเหนื่อยนะ
ขี้เกียจเหรอ
ขี้เกียจ ขี้เกียจมากแต่แบบชอบเสียวแต่แบบขี้เกียจอะ
เออ
แม่มันเดามันเหนื่อยมันเจ็บบั้นท้าย
เออ ไม่แต่เราแต่ฝ่ายฝ่ายเราที่เป็นรับเราก็ต้องรับแบบเหนื่อยๆป่ะ
มัน มันก็นอนมันก็แค่
แค่นั้นแค่นั้น
ได้ไปแล้วแล้วก็ตำแจ่วเราไงเข้าใจปะ
โอเค
เออ
มันก็จะเป็นต้อง ถูกป้ามันก็เสียวทั้งตูดเสียวทั้งกิรติเราด้วยเออ
เออ อ่ะแต่อย่างคนแรกเนี่ยจบยังไง
คือหนูโทรศัพท์หาย แล้วก็ก็ติดต่อกันไม่ได้
แค่นั้น
ใช่แล้วก็หายไปเลยคือเขาอะ
กูปวดหัว
แล้วคนที่สองล่ะคนที่สอง
ก็เป็นคนคุยระยะไกลแบบนานๆเจอกันทีคนนี้นานสุดเกือบสามปีได้ใช่แต่เขาให้เงินนะ
โอ้นานนะ ฮะ
ดูคือดูแลเลยเหรอ
คนนี้ให้เงิน
เหรอ
คนนี้คนนี้ไม่เชิงดูแลแบบอยากได้ชุดราตรีหรออะไรเงี้ยไปประกวดเหรออ่ะเอาเงินอะไรอย่างงี้เอ
อ๋
อ๋อเพราะเป็นคนทำงาน
อ
อ
ใช
แล้วอืม่
แล้วไปเลิกเลิกกันเพราะไงอ่ะ
เลิกกันเพราะหนูก็เฮี้ยด้วยไปหาคนอื่นอะไรเงี้ยเข้าใจปะ
เออ
บอกเพราะมันไกล
มันไกลกันแล้วก็ไปหาคนอื่นก็เหงา
ก็เหงา
เงียน
<laughs> แล้วคนที่พีคๆอะบอกคนที่สี่ผมคนที่สี่พีคๆเลย
คนที่สี่คือแบบคือจะเป็นช่วงที่หนูอ่ะใกล้จะไปทำงานที่พัทยาแล้วก็แบบเจอกันใน
อันนี้คือเราเป็นลุคนี้เลยใช่ป่ะ
เป็นเป็นผมยาวแล้วพอคนที่สี่เราเป็นผมยาวแล้วในห้าคนคนนี้เป็นชายไทยคนเดียว
แบบเป็นผมยาวแล้วเออ อืม แล้วทำไมถึงรักคนนี้ที่สุดเพราะอะไร
ก็รู้สึกว่าแบบเขาอบอุ่นเขาดูแลเราอะไรเงี้ยเพราะเราเราเราอยู่ใกล้กันเราเขาก็มาหา
อืม แล้วก็เออบ้านใกล้ด้วย
มาหาพาไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยตลอดเวลา
แล้วเขาดุป่ะ
ดูก็เครื่องในเสียอะไรอย่างเงี้ยแบบไปกระหล่ำอ่ะเข้าใจปะ
เป็นอย่างนี้
เนี่ย
พูดกระหล่ำเลยเหรอ
เป็นกระหล่ำ คุณกิรติเป็นกระหล่ำเลย
แปลว่าความต้องการเท่ากัน
เท่ากัน
มันเลยอยู่กันได้ยาว
แล้วก็แล้วก็ดูทุกอย่างโอเคนี่ทุกอย่างดีหมดแล้วทำไมถึงถึง
ใช่ ดีหมดแต่ว่าเขาเป็นคนไม่ชอบให้หนูเที่ยวแล้วหนูเป็นคนติดเที่ยวตั้งแต่ไหนแต่ไรหนูเที่ยวตั้งแต่หนูอยู่มสามอะเที่ยวกลางคืนอะไรเงี้ย
เออ แล้วเขาไม่ไปด้วยเหรอไปด้วยได้ไหม
ไปไม่ได้เพราะแม่เขาห่วงเขาก็ยังเด็กกว่าเราอยู่
ฝั่งพ่อแม่เขารู้ไหมว่าคบเรา
รู้เพราะว่าเขาพาหนูไปเจอแบบเออฝากลูกด้วยนะบอกหนูฝากลูกเขาด้วยนะ
นี่พ่อแม่เขาก็น่ารักเนาะ
เพราะเห็นเราโตกว่าเออน่ารักแต่เพราะมันต้องจบเพราะว่าเราดันเป็นสายปาร์ตี้เขาไม่ช่อบ
ใช่ ใช คือหนูอ่ะนัดกับเขาว่าจะไปหลีเป๊ะกันนะไปขอแม่สิเขาบอกขอแม่แบบแม่ไม่ให้ไปก็เลยโอเคงั้นเดี๋ยวไปคนเดียว
อ่า
อืม
แล้วคือ walking street ที่หลีเป๊ะอ่ะเขาคิดว่าเหมือนพัทยา
อืม
แล้วหนูก็เออเนี่ยกำลังไปเดิน walking นะโอเคเลิกกัน โอเคเลิกกันแล้วคือเข้าใจว่า walking หลีเป๊ะคือตลาดปลา ตลาดปลาบุฟเฟ่ปลาหัวละร้อยเก้าเก้า
เขา เขาคิดว่าแบบฝรั่งจะเยอะนู่นนี่คือภาพคือภาพเขาไปแล้วไง
เออ ในนั้นไม่มีผับเลย
เออ
ตลาดปลา
ไอ้เหี้ยเศร้าอ่ะ
อ่ะแล้วคนล่าสุด
เริ่มเลย
คนล่าสุดก็เป็นเกย์น้อย ไปเจอกันครั้งแรกเขาก็น่ารักเขาก็ take care feel อะไรเราดีด้วยความที่มันไกลเหมือนเดิมพี่ซานิคือพ่อแม่เขาห้ามให้เขาออกจากบ้านแบบ
อืม
อืม
ไปเที่ยวกลางคืนก็ไม่ได้ไปเที่ยวกลางวันก็ไม่ได้ไปเที่ยวกลางวันพ่อแม่เขาก็รู้ว่าคบกับหนู
แล้วแล้วเราทำไงอ่ะ เอาเราไปเจอไงอ่ะ อ่า
บอกไปเดี๋ยวมาหานะนานๆมาทีอะไรเงี้ยเขาก็ออกมา แต่มาได้แค่สามชั่วโมงแล้วก็กลับ แล้วพอไปไปประมาณแบบช่วงหลังๆเรารู้สึกรักมากขึ้นแล้วแบบรู้สึกดีมากขึ้น แต่ว่าด้วยความที่ไกลกันแล้วเราเป็นชอบสายปาร์ตี้เขาว่าวิดีโอคอลมาก็ทำการบ้านอยู่เราอยู่ร้านเหล้าอย่างเงี้ย มัน contrast กันมากเลยแบบ
อ๋
มันคนละไลฟ์สไตล์ไป
เข้าใจปะ
อ
เลย
ใช่มันคนแต่ว่าเขาเข้าใจเราเลยเขาบอกเที่ยวได้เลยไม่ไม่ซีเรียส
เพราะเขาเองก็มาไม่ได้ถูกป่ะ
ใช่เขาเองเขาก็ดูแลเราไม่ได้แล้วเขาก็เลยขอบอกเลิกเรารู้สึกว่าตอนที่เราอยู่โรงพยาบาลเขาก็ไม่สามารถมาดูแลเราได้
อืม
ตอนที่เรามีงานแบบ celebrate แบบพวกงานปาร์ตี้ฮิวีอะไรเงี้ยเขาก็ไม่สามารถมาดูเราโชว์ได้แล้วเขายังเด็กเขาอาจจะไปเจอคนใหม่ได้ตอนนั้นหนูก็เลยบอกว่าโอเคเราเข้าใจเธอเราเลิกกันได้ก็เลิกกันเลย
ก็มันมันก็ไม่หมดเพราะว่าคือหัวใจยังรักแต่ว่า
มันไม่ไหว
ทำงาน
ไม่ไหว
ไม่ต้องทำงาน
โอเค
ต้องทำงาน
เข้าใจ
ล่าสุดไปที่แปลกที่สุดมึงคิดว่าคนที่เราผ่านผ่านกันมาที่แปลกที่สุดที่
โขดหินทะเลอ่ะ
ที่แปลกที่สุดเหรอบนยอดเขา
เหรอใช่
ยอดเขาไหนอ่ะ
คือภู
ไอ้เหี้ยมึงอยากไป
ล่าสุดเลยเมื่อไม่ถึงอาทิตย์เนี่ย Freedom Beach คือมันต้องแบบขึ้นเขาอย่างนี้
พิชิตเอเวอเรสต์เหรอ
เออ
แล้วก็ลงไปแล้วจะเจอ
เออ
Freedom Beach
เออ
แต่คือมันมันเงียนจนแบบมันเงียนปัดแล้วอะ
มันไม่ไหวแล้ว
มันขึ้นไปสุดแล้วอะตรงนี้หนูบอกตรงนี้เลย is now here now มาขับไปนิดหนึ่งก็เจอโขดหินสามอันเรียบเหมือนแบบเตรียมการเป็นให้กู
เออเออเออ
ให้กู
สาม
เออ
นอนให้กูนอนได้เออ
อันเรียงเออหนูก็เลยนอนโขดหินแล้วเจ็บมากคือหินมันไม่ได้เรียบขนาดนั้นไม่เข้าใจป่ะแล้วหนูใส่ชุดประมาณเนี้ยหนูใส่ชุดประมาณเนี้ยอย่างเงี้ย
เสือกเสือกเสือกเป็นแบบหินทรายขัดแบบแบบขูดๆแล้วแบบ
เออแล้วแบบเข้าใจว่าอันนี้ตัวเราใช่ป่ะอะไร
เออ
เออ
อันนี้คือหินแล้วก็อย่างเงี้ยตลอดเวลาโอ้
เออ
โอ้ แต่เราก็ทน
แต่แบบ ทน
เออ
แล้วหนูเลยสุดหนูเสร็จเอง
เออเพราะอะไร
เออ
เสี่ยวเกิน เสี่ยวเกินยาวเท่านี้
หนูก็เลยไปประกวดอะไร
ประกวดอยู่
ประกวดอยู่ตอนนี้อยู่อยู่ในอยู่ในช่วงของการ
ประกวดอยู่ค่ะ
อ๋อเก็บตัว
ประกวด
เก็บตัว
เก็บตัวอยู
อ่า
่
Miss Fabulous Thailand สองพันยี่สิบสาม
เลิศเนอะคือทุกคนต้องจึ้งจึ้งให้ที่สุด
จึง ไม่ได้แค่สวยต้องจึงต้องกระโดดต้องเยี่ยวเข้าใจปะอ่านางงามทั่วไปอ่ะถ้ามิสอื่นๆเขาสวยฉลาดมีสมอง
เออ เออ อ่า
เออ
ไฮอะไรอย่างงี้
เออ ของเราเป็นไง
ไม่
จึงกระโดดเยี่ยวแตกขี้เละ
แค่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 เดินก็ต้องแบบเบอร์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 แล้ว
เออเข้าใจป่ะมันต้องเวอร์ไว้ก่อนอ้าวทำเล็กๆน้อยๆไม่ได้
เออ
เข้าใจนะจึ้งอ่ะแต่กระโดดเยี่ยวแตกขี้ไม่ต้อง
เยี่ยวขี้แตก
เละ
ไม่ต้องแต่ต้องดูแลตัวเองต้องเตรียมตัว
ใช่ ยังยังไงก็ยังต้องมีความสวยความ
ใช่
อ่า
งามอยู่
ใช่เพราะว่าประกวดนางงามยังไงก็ต้องงาม
อ่า
ถูกต้อง
คือถ้าเขาผันตัวเป็นนางงามนี่เรื่องเลซงเลเซอร์อะไรต้องดูแลนะ
ต้องมี
อ่
ใช
ต้องส่วยเวลาไปเอาไปจึ้งเอาไปเยี่ยวเอาไปขี้แบบอ่า
า
หนวดเนิร์ดอะ
มันมันขี้เลยก็เนี่ย
มันจะได้จึ้งเออหนวดเนิร์ดใช่ไหมต้องดูแลตัว
เออหนวดเนิร์ด ใช
อ่า
เองถูก่ป่ะ
อ่า
เพราะเป็นคนมีน้องแบบน้องคราว
เออมีน้องอ๋อมีน้องเครา
อ่า
มีน้องคราว
เฮ้ยแต่นี่เนียนเกลี้ยงเกลามากนะ
เห็นไหมล่ะ
เออ
เพราะอะไร
กังนำคลินิก
อ้า ลูกค้า
ซึ่งซึ่งจริงๆแล้วเขาดูแลที่กังนัมมาสักพัก
ใช
ใช
แล้วตั้
่
่
งแต่ก่อนเข้าประกวด
ก่อนเก็บตัวก็ไปทำก่อนช่วงระหว่างก็ไปทำ
เออ
สำหรับใครที่สนใจนะครับลองไปทำกันได้เลยเห็นผลจริงแล้วค่อยมาซื้อทำต่อเพราะว่าสำหรับลูกค้าใหม่เขาให้ทำฟรีไง
ครับ ใช่แล้วซึ่งตอนนี้ ใช่พี่โอ๊ตแล้วตอนนี้คือเขามีสาขาหลายสาขามากมีตอนนี้เนี่ยมี
อ่า
ยี่สิบแปด สาขาทั่วกรุงเทพแล้วนะคือมีเกือบทุกเซ็นทรัลแล้วก็เกือบทุกเดอะมอลล์เลย
เออ ครับ สำหรับต่างจังหวัดก็มีแล้ว
จ้ะ
นี่เลย Central Festival เชียงใหม่ Central อยุธยา Central ภูเก็ต Foresta ครับแล้วก็ Central หาดใหญ่
อ่า
อ่าต่างจังหวัดเขาเริ่มกระจายไปแล้วนะเออแล้วมี
แล้วก็ตอนนี้เขากำลังเตรียมขยายพื้นที่อีกเยอะเลยใช่ถูกต้องของดีและของฟรีมีอยู่จริงนะคะ
อีกเพียบ ไม่ต้องห่วง ครับ
อย่างที่พี่โอ๊ตบอกไปคือลูกค้าใหม่กังนำคลินิกแค่ add ไลน์ไปเลย at กังนำคลินิกก็จะได้รับเลเซอร์ขนรักแร้ฟรีหนึ่งครั้งไปเลยง่ายๆ
ไม่เราเราไปทำที่กังนัมมานานยัง
หลายครั้งแล้วค่ะเห็นผลแต่ครั้งแรกเลยเพราะว่า
ตั้งแต่ครั้งแรกนี่จึ้งเลยไหม
ใช่เจอไม่เจ็บด้วยนะคือมันเหมือนสะกิดอะ
เป่าเย็นมีเป่าเย็นด้วย
อืมมันไม่ได้เจ็บเปียๆขำๆ
อย่างอื่นเจ็บกว่านี้ต้องเยอะเรายังทนเลยอ่
ใช่แบบ อันนี้ยังเจ็บกว่าเลยเข้าใจปะ
เออ
แค่เลเซอร์ขนอย่างเงี้ยสบาย
หลังชนหินยังทนมาแล้วเออเพราะถ้านึกถึงขนนะคะต้องกังนำคลินิกเพราะที่กังนำคลินิกใครๆก็สวยได้จ้า
ใช่
มาเข้าสเปคหน่อย
อยากรู้เลย
สเปคหนูเป็นยังไงเอาสเปคจริงๆนะที่แบบอยากได้เป็นแฟนนะ
เออ
ขอดูก่อน หนูเป็นคนชอบคนใหญ่ หนูเคยชอบคนหล่อมากๆแล้วเปิดมามันแบบ
อ่า
มันเศร้า
ลูกโดดอะแม่เข้าใจลูกโดดปะ
อ๋อหรือมัน
พริกลูกโดดอะ
บวย
หรือ
บวยถอดมาเป็นบวย
หัวยศ
ยู่แบบ
แล้วรู้สึกแบบมันอารมณ์เสีย
ไปถึงคอป่ะของเราไปถึงคอป่ะ
ทนสุด
ถึงถึงชอบนะ
แต่มันจะออกนะมันจะมี
เลิศชอบอะไรอย่างเงี้ย
และอะไรอีก
ผิวเข้ม
ผสมผสมผิวเหลืองนี่ได้ไหม
เออแต่ไม่ต้องเข้มเท่าหนูก็ได้ถ้าเทียบกับหนูก็คงดำไปเลย
อ่า
อะไรอีก
เออ
เด็กกว่า
เด็กกว่า
อ๋อชอบเด็กกว่า
เด็กกว่าก็แบบ สิบเก้ายี่สิบ
โอ้ยเบอร์นั้นเลยเหรอโอ้ยเบอร์นั้นเลยเหรอแล้วถ้าถ้าโตกว่าถ้าโตกว่าโอเคป่ะ
อ้าวทำไมอ่ะ อ้าวทำไมอ่ะ
กูชอบกูชอบอ้าวไม่
ถ้าโตกว่าแต่แบบมาแบบทรงที่เราชอบเลยโตกว่า
ก็ได้แต่คือสเปคคือชอบเด็กกว่าเพราะเด็กมันแบบแรงไม่ตกไงเป็นคนไม่ต้องมีซิกแพคผอมก็ผอมได้เลยถ้าจะมีพุงก็มีได้เลยแล้วก็หน้าตาเป็นคนไทยถ้าจะได้หมด
ไม่ติด อ่า อืม
เข้าใจป้าหมาเหม่อคนแต่ว่า
เออ มาไม่ต้อง
ได้หมดหนูเป็นคน
ชอบผู้ชายแบบไหนชอบผู้ชายขี้อ้อนหรือว่า
เออ
skinship ใช่เป็นคนติด skinship เซ็กส์ต้องเข้ากัน
อ่า ไอ้เซ็กซ์ว่าเข้ากันนี่คือยังไง
คือแบบ
รุนแรงหรือว่าเอาได้เรื่อยๆหรือว่า
เรื่อยๆคุณอยากเราอยากจบเราเราเหมือนแบบเซ็กส์อันดับหนึ่งของชีวิตอะ
อ่า
แปลว่าข้อดีของเรามันก็คือเหมือนแบบถ้าเป็นเรื่องเซ็กคือเราดูแลแบบ สุดๆไปเลย
สุดๆเราบอกว่า ก็ทำได้ดีอะค่ะ ก็ทำได้ดีระดับหนึ่งอะ
เออ
ไม่ให้ไข่ขี้หน้าเข้าใจว่าคือมีครั้งหนึ่งคือแบบอยากในทะเลมากแล้วแฟนเป็นเที่ยวทะเลด้วยหนูก็ลงมุด
เออเออเออ
น้ำน้ำเค็ม
น้ำเค็ม
อม อม
ไม่รู้อะไรเค็ม
ตาไม่แสบตา
โอ้ยสุดๆ
อ่ะ
ใจสู้
เออเอาข้อดีข้อเสียหน่อย
ข้อดี
เป็นคนสนุกสนานแหละ
เป็นคนสนุกสนานจอยๆเป็นคนแบบชอบขี้พูดหวานกวนตีนขี้แหย่อะไรอย่างเงี้ยฮะอยู่อ่ะหนูไม่เหงาแล้วหนูเป็นคนชอบ
เออ
take care
อืม
อ่า
ใช่ไม่ไม่ได้เป็นไม่ได้บอกว่าเราเป็นฝ่ายเปย์นะเราเป็นคนชอบ take care แบบสมมติว่าแบบเราไปอันนี้เราเจอแล้วอุ๊ยอยากซื้อให้เขาจังก็ซื้อให้แต่ไม่ได้เป็นคนให้เงิน
นึกถึง
แล้วทำอาหารเก่งไหม
ไม่ได้ทำอาหารเลย
เลย
เลย at all มาม่าต้มคือที่สุดละ มาม่าไข่เจียว
ชอบเที่ยวคือ
เป็น
ไปผับต่างจังหวัดด้วยอะไรเงี้ยหรอ
เดือนนึง ไม่เที่ยว
เดือนเนี้ย
เที่ยวต่างจังหวัด
สี่ภาค หนูเที่ยวแล้วสี่แบบ
มึงทำทัวร์ปะเนี่ย
เป็นคนเบื่ออะไรแบบจำเจสมมติว่าหนูอยู่อย่างเงี้ยแล้วเห็นรถอะไรอย่างเงี้ยอ่ะไปต่างจังหวัดดีกว่า
โอ้เหมือน feel เปลี่ยนบรรยากาศ
นี่เป็นคนแบบปล่อยตัวปล่อยใจอะไรเงี้ยนะจอย
อืม
คือหนูบอกว่าหนูไม่ได้อยากมีบ้านไม่ได้อยากมีรถเพราะว่าเราไม่ได้อยากอยู่เฉยๆแบบถ้าหนูมีรถอาจจะขับไปต่างประเทศเลยคืออาจจะได้เข้าใจปะหนู
ๆอ่า
เออ
ก็แบบไปเรื่อยๆเลยฝันตั้งแต่เด็กอยากเที่ยวรอบโลก
แต่ถ้ามีแฟนอ่ะมัน
มีแฟน
เออ
แบบไปกับเราได้ป่ะ
ไปกับเราก็ได้แต่เขาไม่ไปไง
แต่แต่ถ้าห้ามกูเที่ยวไม่ได้ละอยู่อยู่ด้วยกันไม่
ไม่ได้
แล้วถ้าแฟน
ได้ละ
ไม่ได้
ถ้าแฟนไม่จอยในการเที่ยวก็ไม่ได้
ไม่ได้ก็ไม่ต้องเป็นแฟน
อืม
แต่ต้องปล่อยเราไป
ก็เป็น ก็นัดพอถ้าถ้าไม่ได้เป็นแฟนก็กันพอเข้าใจปะ
เออเออเออ
ข้อเสียล่ะ
ข้อเสียเป็นคนพูดตรงค่ะเขาบอกว่าคนต้องคิดก่อนพูดใช่ปะแต่หนูคิดแล้วหนูเลยพูด
อ่า เป็นคนไม่มีฟิลเตอร์
อ๋อเข้าใจแล้ว
ใช่
คิดอะไรก็พูดอย่างนั้นเลย
ใช่หนูก็เลยแบบอีนี่น่าเหี้ยมากเลยอ่ะ
เออ ก็ก็อยู่ในหัวแล้วก็
ใช่อยู่ในหัวแต่พูดไปแล้วไง แล้วก็เป็นคนพูดตรงแบบเป็นคนประนีประนอมคำพูดตัวเองไม่เป็น
อืม
กินข้าวยังไงกินแล้วจบได้คำตอบแล้วนี่มันแรงอ่ะมันมันกลายเป็นคนที่แรงไปเลยแล้วก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นข้อเสียแต่รู้ตัวมันก็รู้ตัวคนฟังมันมันรู้สึกไงว่าแบบรู้สึกว่าอีคนเนี้ยไม่มีมารยาทหรือแบบ
อ่
แล้ว
ห้วนไปหรือแบบแรงไปเราเราก็ไม่รู้จะแก้อะไรตรงไหน
า
แล้วกับแฟนเราพูดตรงอย่างแบบนี้ป่ะ
ของเรา พูด
แล้วก็ข้อเสียมากๆคือเบื่อง่ายสุด
เบื่อง่าย
แล้วเนี่ยกำลังจะถามหนูเพราะหนูบอกว่าหนูไม่บ้านกับรถเนี่ยหนูไม่เอาแน่นอนแล้วเงินน่ะเงินแบบหนูเป็นคนเก็บเงินเก่งป่ะ
เออ
หนูรู้สึกว่าหนูไม่ต้องเก็บเงินเพราะว่าหนูมีเงินเพื่อใช้
คือแต่ว่ามีให้พอเที่ยวแล้วก็พอเอาไว้เก็บไว้รักษาตัวเองก็โอเคแล้ว
คือคือรักษาตัวเองมันต้องซื้อประกันอยู่แล้วไง
มีอะไรอีกข้อเสียมีอะไรอีกขี้หึงไหม
ไม่ไม่
ใจร้อนไหม
ใจร้อนนะ
เป็นเป็นคนผุนผันไหมแบบ
ใช่อะทำอะไรทำเลย
อ่า
ใช่
แล้วถ้าอยากไดเรกไปหาอยากทักไปหาหนูล่ะ
ถ้าทักไปตอบแน่นอนสายเนี้ย
เอออยากทักไปจีบอยากทักไปอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าตอบไปตอบแน่นอนหนูเป็นคนไม่ชอบดองแชท
เออ แต่ขอแต่ขอดูก่อน
อ่า
ขอดูก่อน
ๆโอเคโอเค
อ่า ไดเรกไปที่ไหนได้
ขอ
ไอ จี
ไอ จีค่ะกะทิยาขันทอง
อ่าแล้วก็ถ้าเดินปกติ
อ่า
เดินปกติก็ขอจับหน่อยปุ๊บปุ๊บเลย
ไม่ใช่เดิน
ไปเดินที่ไหน
ข้าวสารเจอถ้ากลางคืนก็เจอที่ข้าวสาร
ร้านอะไรไปบ่อย
ไอ้เหี้ยข้าวสารนี่คือแหล่งรวมจริงนะ
หนูหนูเดินหนูเป็นคนชอบเดินแบบ
walk walk
ร้านนี้สนุกแล้วพอแล้วก็ไปร้านอื่นร้านนี้สนุกแล้วก็ไปร้านอื่น
ถ้าเจอตัวจริงก็คือทักได้เลยคุยได้
ทักได้เลยน่า
ทักได้เลยแต่
เลย
รัก
ถ้าเมาแล้วว่าหนูจะเหวี่ยงเพราะว่าหนูเป็นคนไม่ชอบอะไรอึดอัด
โอเค
แบบแบบ
บอกอันนี้บอกเกริ่นๆไว้ก่อนเลยนะ
ใช่ แบบขอโทษแบบหลายคนอาจจะโดนมา
อ่า
เออ
เพราะว่าหนูว่าไม่รู้นะว่า
ไม่ตั้งใจ
ไม่ตั้งใจแต่แค่บอกไว้ว่าถ้าถ้าเมาแล้วอย่ามาเกาะแกะอะไรเยอะ
อ่าโอเค
โอ้ยเหมือนเนื้อตัวดีมากห้ามเกาะแกะ มัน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 รู้สึกมันรู้สึกจริงๆอะพี่เข้าใจปะ
<laughs> อ่ะขอบคุณสถานที่นะครับ
มิสเตอร์เฟรนช์
โอ้โหมิสเตอร์เฟนใครก็รู้จักไอ้เหี้ย มาทุกวันอยู่แล้ว
เขาเป็นร้านเปิดใหม่นะสองเดือนนะแต่อาหารอร่อยมากเมื่อกี้ที่เขาเอามาเอาอาหารมาให้เราน่ะ
เฮ้ยอาหารอร่อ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 ย
สไตล์ฝรั่งเศสนะคะมาลองดูก่อนนะแบบอาหารรสรสชาติแบบถูกปากคนไทยด้วยเออทานได้แล้วก็ขอบคุณลูกค้าของเราด้วยพี่โอ๊ต
เนื้ออร่อยมาก ครับผม ขอบคุณกังนำนะครับเดี๋ยวเขาขยายสาขาเพิ่มเรื่อยๆนะสำหรับใครแฟนๆที่รอตามต่างจังหวัดตอนนี้เขากำลังเริ่มขยายสาขาไปต่างจังหวัดมากขึ้นละ
ครับ ครับแต่ที่สำคัญฝากเชียร์น้องด้วยเพราะ
อ่า
ฝาก
ฝากเชียร์
เขากำลัง
เชียร์ด้วย
ด้วย
ประกวดอยู่
ค่ะ
ฝากเชียร์ด้วย
เออ
ช่วยเชียร์ช่วยโหวตด้วย
Miss Fabulous
อ่า
Miss Fabulous เอ็ม เอฟ ที ศูนย์หกค่ะกะทิ
อ่า
จีบหนูหน่อยหนูอ่อยไม่เป็นนะคะ
ตบนมด้วยตบนมตบนมเออ
อ่อยไม่เป็น
เออ